สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะปิด on Face ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราเข้าใช้งานเฟซอยู่ มาดูขั้นตอนในการปิดแบบง่ายๆกันครับ การปิด on Face เราสามารถปิดได้ทั้งใน Facebook และ Messenger นะครับ มาดูที่ Facebook ก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวาครับ จากนั้นไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ ต่อไปให้เราเลื่อนลงมานะครับ จนเจอกับเมนูสถานะกำลังใช้งานนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่เมนูสถานะกำลังใช้งานเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดปิดสวิตช์แสดงเมื่อคุณกำลังใช้งานตรงนี้นะครับ กดปิดครับ เมื่อเราปิดเมนูนี้นะครับ คนอื่นก็จะไม่รู้นะครับว่าเรา on Face เราเข้าใช้งานเฟซอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จนะครับสำหรับใน Facebook มาในส่วนของ Messenger นะครับ ให้เราไปที่ Messenger นะครับ จากนั้นไปที่ขีดสามขีดด้านซ้ายบนครับ เสร็จแล้วไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ จากนั้นไปที่สถานะกำลังใช้งานนะครับ ต่อมาให้เรามาปิดสวิตช์สองเมนูตรงนี้นะครับ ให้เรามาปิดเมนูด้านล่างก่อนนะครับ ปิดเสร็จแล้วก็ให้เรามาปิดด้านบนครับ จากนั้นเราก็เลือกนะครับว่าเราต้องการปิดนานแค่ไหนนะครับ ตัวอย่างในคลิปนี้ผมจะเลือกปิดจนกว่าสันจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือจนกว่าเราจะมาเปิดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้เรามากดหยุดชั่วคราวตรงนี้นะครับ โอเคครับ เท่านี้นะครับ คนอื่นก็จะไม่รู้นะครับว่าเรา on Face on Messenger อยู่นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการอยากจะเปิดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเปิดตรงที่เราปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ